โอ้ย อันนี้มันคือตักบ่ลงมา มันคือตักบ่ลงหอย
ค่าบัวบ่
เออ บ่มันเสียบแหม
มันเสียบ
เออ มันเสียบ
<laughs> ตักบ่ลงมันเสียบ พังเอาเด้อไปแปลเอาเด้อข่อยบ่แปล <laughs> ข่อยบ่แปลเด้อ
หอยมันเสียบ หอยมันเสียบ เสียบหลุดเสียบหล่น เอ้ย มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมัดอันบ่ได้งมหอยได้เนี่ยมาตักหอยคักๆกับ Mae Na เด้อมาเด้อสิพามาตักคักๆเลยนี่ นี่ หอยกาบเดนมาร์กเด้อจ้าเด้อบ่แม่นหอยกาบไทยเด้อจ้า หอยกาบฝรั่ง นี่ โอ้ หินมันหลาย มันก็เลยยาก อ้าวบัดนี้เต็ม แม่นหินแม่นหยังพี่น้องนักตึงๆเลย
หอยใหญ่บ่นี่คือบักใหญ่หนึ่ง
ไป เบิ่งล่างก่อนบัดนี้ มันคือคุณแท้
เบิ่งท่า บาทเดียวเต็มคุเลยเนาะ
เออ แม่นเป็นคุยหน่อยดีนะเฮาเอาตะกร้าใหญ่มากเบิ่งรุ่นพี่น้องมันสิมีหยังขึ้นมานำ
เอ้ากระต่าทั้งหลัง
โอ้
ตีลังกา
เอาปลา
ปลาบ่
มันคือตายปะมันย่านตะกร้าปานนั้นติโอ้หินก่อนพี่น้อง
น้ำมันเสียบ่ปลาจังตายปลาน้อยติ มันต่ำสวิงเจ้าหั้นแล้ว
มันพอ พวกเขาลงเรือมาเขาก็เอาอัน ตัวน้อยมันถิ่มลงใช่ไหมเออเขาเจ้าอันเอาลงด่างเนาะเบิ่งคุณใบบัวโอ้ยนี่ก็รับสาเป็นเจ้าเมื่อเนาะ
โอ้
ตาดีป่ะเออเอาเมื่อนั่นไปปล่อย ก็อยู่ในหน่วยก็เต็มอยู่นี่นี่เอ๊ะนึกถึงคลองมองหันน้ำสะอาดน้ำไหล แต่ว่าถัดไปมันก็สิน้ำนิ่งอยู่หรอกวะ
แม่นเอาไปลงหม้องมันนิ่ง
เออ หาหมองนิ่งเนาะให้ไปลงหมองนิ่งวันนี้หอยทั้งหมดนี่อาจสิลงไปปล่อยในคลองบ้านเจ้าของพี่น้อง
แม่นอยู่
เออ
มุกบ่ค่ะ
แม่นไปเลี้ยงเอามุกเนาะบ่แน่เด้อนาคตข้างหน้านี่เศรษฐีพันล้านเลยนะพี่น้อง แต่หินบ่เอาดอกหินอยู่ในหันมีเอาแต่หอยนี่เฮาสิหน้าร้อนเฮาถ่ายแต่คลิปธรรมชาติให้เบิ่งเนาะมีคลิปอะไรก็ลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นเบิ่งเอาเอาไปต่อ โอ้หม่องนี่คือจังมีฮอยคนเก็บป่ะ แม่นบ่ เห็นบ่ มันสัวบ่ลงมันเป็นหิน
อืม
พวกที่มาลงเรือ มันอยู่ท่าเรือเนาะพี่น้อง สงสัยพวกสิไปลงหาอัน ปลาอุ้ย มันเป็นหินก้อนใหญ่แล้วมันดันไว้ไหม ได้หยังขึ้นมาบัดนี้ ได้หอยได้หน่อยอยู่ รอบนี้ผิดหวัง แต่โอเคได้อยู่นี่
ผิดหวังว่าซั่น
ผิดหวัง
ได้สามตัว
เออสี่ตัว เออ หน่วยน้อยๆอยู่ไสล่ะ มันเป็นตะคือบ่ล่ะหม้องนี้หินหม้องใดหินหลายๆมันตักบ่ได้
นี่ ห้าวตรงกลางบ่เป็นหยัง ห้าวบ่ได้บ่
ฮะ
นี่นี่ นี่
แม่นบ่เออลองเบิ่ง
ร่องนี่เออ
อู้ใบไม้ลายพี่น้อง คือมันมีคนฮอยคนเก็บนี่เนาะ
ในหิมนี่เนาะ
เออมันบ่มีแหม มันบ่หลายมันบ่ซอบลากอยู่ นี่ พี่ลงได้อยู่
โอ้ปลาตัวบักใหญ่เลยพู้
ใส่
ออกไปพู้นล่ะ
ปลาอ้อยปลาหยัง
โอ้ตัวบักใหญ่
โอ้หมอไอ้แดดแดดหมอกำลังมาหาหลบเนาะเวลาแดดขึ้นตัง ปลาอยู่นี่ มัน ใช้ชีวิตคือคนเนาะ ได้หยัง ปลาคือแต่มีแต่ใบไม้แท้พี่น้อง ฮะโอ้ได้อยู่หอย ใบไม้หักหลายโพด นี่หยังระวังเนี่ยคือของโทรศัพท์เฮา
เออ เบิ่งไปเอา
จ้ะ โอเคติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง นั่นแหละ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ